เอาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ
โอ้โหจะเล่นคอลเลตซะหน่อย
ผม Merchanz นะครับ เบาเสียงก่อน รู้สึกเสียงในเกมจะดังเกินไปนะเดี๋ยว วันนี้มาเล่น MIDWAR นะครับ หลังจากที่ไม่เคยอัด MIDWAR ลง YouTube มานานนะครับ แล้วก็
มันกดไม้เล่นทำไมวะ
เต่าครับ แล้วใครแม็กมัด มึงกดไมค์เล่นทำส้นตีน
<laughs> เอาดิไอ้สัตว์เอาดิ
เอาฮุกดิ
เอาดิ
ฮุกดิฮุกดิ
เออ
ฮุกกี้ฮุกกี้
ผมเพิ่ง up skill ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ของกู มันต้องของกูไว้แหละไอ้เหี้ย skill ว่าวแบบนี้
ใครใครกี่ว่าวะ เนี่ย
engineer ไงไอ้สัตว์
engineer
โอ้โหโคตรลาวเลย
นี่ครับ มาถึงก็เราเปิดไปก่อนเลยครับ
สิ้นสุดกันท
อย่าได้กลัว
ี
ใครมันยอมยิง
I don't have much of a choice.
เฮ้ยเจ้า
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเพื่อนมึงโดนไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยอดแดกดีกว่าถ้าจะพุ่งไปขนาดนี้เอ้ยขอเถอะ
อ่าอ่ารู้สึกว่าด้านล่างจะวิ่งตาม
โอ้จะฆ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
กู จะฆ่ากูจะฆ่ากู
ตันไม่ถึงว่ะตันไม่ถึงว่ะพอละเอาตัวหลังดีกว่า
มึงเอาตัวหลังดีสัตว์ มาเว้ยลุย
จะบางสารโอ้ยเหี้ยแจ๊ค
โป้งตาย เฮ้ย
โอ้โหอดแดกเถอะ
แป๊บนึงได้ดาว
โอ้โหไอ้เหี้ย
รอดาวอยู่ อ้าวเนื้อเจ้าฟิน
โอ้เป็นไงวะ นั่นแน่
ไม่ได้สักตัวไอ้สัตว์ทีนี้ไม่ได้สักตัว
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยเหี้ย เหี้ยเอาดินใจ
ไอ้สัตว์
กดเลยกดไปแจ็คไป
โอ้โหเป็นไงไอ้สัตว์
โอ้โห เซียนด้วย
โดนตันด้วยเลย
เซียนว่ะ
โอ้มานาไม่พอคุณ
ฟอร์มเซียนว่ะ
ผมไม่มีนายกูด้วย
I don't have much of a choice.
ฟอร์มเสี่ยงต้องให้พี่เจมส์สอนกันแล้วเนี่ย
ถอนคือคุยอะไรครับผมเล่นไม่เป็น ผมไม่ได้ไปอยู่จีลีกเหมือนคุณนี่
โอ้ ขอโทษครับ
ผมผม ผมเป็นแชมป์แค่มิดวอลอยู่จังหวัดเฉยๆผมไม่ได้ไปอยู่ระดับโลกเหมือนคุณ
ได้ข่าวไม่ได้แข่ง
ไอ้สัตว์กูดิวิชั่นสอง
แชมป์แชมป์ไง โอ้โหดิวิชั่นสองเดี๋ยวก็ไปจีลีกแล้วระดับพวกพี่
ก็อยู่ดิวิชั่นสองเลยจะแพ้คืนนี้อะไรเฮีย
<laughs>
แพ้คุยอะไรจากชื่อแคนที่มึงพิมพ์ให้กูรู้แล้วไอ้สัตว์น่ากลัวจริงๆ
ชื่อแคนเฮียอะไรไว้แต่ลองดูชื่อแม่ง
ฮุกเกี้ยอะไรกว่า
มึงคุกโชว์หน่อยดิแซคคุกโชว์หน่อยดิว่าคุกที่ที่จริงมันเป็นยังไง
อย่างนี้หรือเปล่า
แบบนี้หรือเปล่า
โอ้ เริ่มเจอ
Much of a choice, do I?
เนี่ยกูได้อันนี้แล้วไอ้สัส ย้อนหมด
For now. I don't have much of a
งอฮุกไรกว่า
do I?
ดูตัวอย่าง มันเป็นไง
อ้าว
I don't have much of a choice, do I? I don't have much of a choice.
โอ้เป็นไงสัตว์
ไอสัตว์ทำเซียน ทำเซียนไง
เอามานี่เลยเอามานี่เลย
ไอสัตว์จะมาแย่งรูนฉัน
Much of a choice, do I?
เอาว่ะ ฮุกไรควาย
This place. For now.
กูก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
I don't have much of a choice.
โอ้โหเจอเปิดเพลง
For now.
เปิดทำไมไอไอเปิดทำไมเป็นดีเจไอ
อ๋อ
เอาวะเอาวะ
โอเค
เป็นไงจ๊ะ เพราะกูไม่เห็นได้ค่าเลยสัตว์
เอาไปกดดิ engineer ไม่ต้องกลับ
I own you.
แบ่งแบ่งให้ Prisoner ด้วย
อ่า กดหมด
เออเอาหมดเลย
ตีขวดทิ้ง
ไอ้เหี้ยนี่ทำเซียนอีกแล้ว ไอ้สัตว์ลากหนีสีเพื่อนโคตรเหี้ยเลย
มันจะได้โดน damage ไง
For now.
อ๋อ
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โห
ไปกลับว่ะไปกลับว่ะ
บินมาลัดเลยสัตว์
หลบ หลบตันไอ้สัตว์กูหลบตันเย็ดแม่
เป็นมาตราดไอ้สัส
แม่ง
มึงถามไอ้เนียเดี๋ยวเมื่อกี้กูหลบตันใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมกูไม่ตั้งใจจะไปล้างใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเต่าได้
อ้าวตายอู้
เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหโดนว่ะ
ฟรี
อ้าวเชี่ยมึงไม่เสียโอ้ย
ไอ้ซ่า โอ้โหสวยเลยไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนรัก
โอ้โห
Anger drives
กลับไปเลยอ่ะเจ้านี้
อ้าวไอ้หาไม่เจอไอ้สัตว์ตันว่าว
อ่าไอสัตว์กูตายคนเดียว
I remember.
เดี๋ยวคอมโบนี้อีกร้อยวิเจอกัน
ไอ้แม่งมาว่ะ ไอ้แม่งมาว่ะคอมโบว่ะ
อีกร้อยวิเจอกันคอมโบ
ไอ้เป็นไงปักลูกพุ่มทับหัวแตก เออ
Should have fled.
ไปมูฮะสองวิ อ๋อกูเจอคนโดนแล้ว
ไปก่อนแล้วเว้ยรีบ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 
เขาเรียกว่าล่อ
สวย
เรียกว่า เฮ้ยต่อดิเฮ้ย
สองวิ โอ้โห
โอ้
เหี้ยนินจาไอสัตว์ยืนนี่
อ้าว ได้ตัวนี้แทน
เหี้ยนินจาไม่ยืนมัน
ไอสัตว์กูโดน
ไอไอว่าไงนินจาไอไอไอว่าไงเพื่อน
อ่า
เอาว่ะไอมาว่ะ
เอาแม่มันไม่สูบกูวะ
โอ้
เอาไอ้เหี้ยแจ๊ค ไอ้เหี้ยแจ๊คอ้อเซนเดียวฮุกไม่โดน
Choice. Do I not escape?
เยดโด ก้มหลบเลยว่ะ
เฮ้ยมาว่ะ
This place.
เอ้ยตีไม่ถึงโอ้ย
รออยู่แล้ว รออยู่แล้วเธอบักเกิลไม่ได้
จะไปไหนจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไป
แหม
อยู่
ไหน
สัตว์
แล้วไง
โอ้ย
ลูกตุ้มโคตรได้อย่างเฟี้ยว
อัพเทิร์ดบักเกิลนะ
Relish the chance to break you in.
อ่าไอ้เหี้ยนี่หาตีนอีกแล้ว
อ๋อ ที่ทับหัวไปเลยสัตว์
Is sweet. Now you will know my full strength. You should have fled.
ไปเยอะ กูได้คอนแล้วกูได้คอนแล้ว
คนที่เกิดระเบิดมันไม่มีขีดเลือดเนี่ยกูมองไม่เห็นเลยนะเว้ย เอ้ยอันนี้มีอันติไปบวกเลยเฮ้ยฮัลโหล
อ่ะ
รอให้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเจ๊
ดึงไปแล้วครับดึงแล้วรีบ
นี่ไงโอเค มาว่ะคอมโบกูมาว่ะ
โอ้โห คอมโบว่ะ คอมโบว่ะ นั่นแน่มินวอล์ก
ยี่นี่วิ่งมาแบบไม่รู้ไอ้สัส
นั่นแน่ มินวอล์ก
พ่อไม่เกรงใจตีนเลยยัดแม่การวิ่ง
เฮ้อ เอาสตันเอาสตันมาเผื่อ แหวะ
มันดีนายวะ
เออเต็มหน้า โอ้โหมึงลากไปฆ่าเลย
เหี้ยโดนหลอก ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจมส์โดน
ไอ้เหี้ยเออตันคูดาว
โอ้ไม่ถึงว่ะ
เอาใครมาเนี่ยไอ้แซค
Choice. Do I? Not escape.
โอ้โหเจออ้วกใส่
กูปาตั้งนานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เจออ้วก
กูดาวปางก็ไม่ใช่น้อยๆ
For now.
กว่าไปถึงตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้พ่อมึง
เจมส์อยู่ไหนอ้าวไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
อยู่นี่
เอาว่ะ
ไอ้
อ้าว
ไอ้สัตว์
For now.
อาร์ตดิผมไม่ขย่มไอ้สัตว์
I remember.
ขยบคุยกูอยู่บ้าน
<laughs>
Now you know my full strength. My ability
ผมไม่ดึงแม่ง
is on cooldown.
ขำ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 คุยถามดิ
ขำไม่สัตว์ตายเยอะขำ
เฮ้ยนี่ตายแล้วขำว่ะเฮ้ยซาดิสว่ะ
<laughs>
This place not escape this time.
ขย่มอ่ะ โอ้
ตัวเดียวกูเอาไอ้เหี้ยตัวเดียวกูเอา
โอ้อิมมอร์ทัล
For now.
Regeneration.
I will relish the chance.
เฮ้ยเจ้า
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
อุ๊บ ตีจอกเกาะเลย
ไม่ตายไม่ตายป่าไม่ตายเพื่อนเออแม่งตายจนได้
ไม่ โอ้ กูเห็นคนตายแล้ว เย็ด เออ
อ้าวกูนี่เอง
ช่วยช่วยช่วย
โอ้เจ๋งว่ะ
อุ๊บ อุ๊บ โอ้โหแล้วเปิดมา
For now.
ล็อกขาได้วะแซก
เปี้ยหวยเอ้ยเจอร้านอีกแล้ว
กลับมานี่มันว่ากลับมานี่
โอ้โหถ้ากูได้อันตีเลย ไม่ได้ล้างทั้งตัว ขอค่าหน่อยขอค่าหน่อยไอ้
บ้าไปแล้ว
จะไปไหน
สัตว์ล้างปลอมยังจะฆ่ากูอีกแม่งเย็ด
ไอ้เหี้ยหาย เอาอยู่นี่เอาเหี้ยไอ้เหี้ย
เอาโป้งนะ อืมตำรวจตำรวจตำรวจล้อมตำรวจล้อมแต่
ได้ตีแล้วเฮ้ยโชว์วันตีดิ
โอ้โหได้ยิงแบบนี้
เอาไว้ รอไว้รอไว้รอไว้ เข้าไปตีป้อมแม่งเฉยไปไอ้ไปเดี๋ยวงั้นแม่งไม่กล้าเข้า มันกลัวมึง
โอ้โหมันไปไหนไปไหนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ที่มันไม่มาว่ะ มาต้องไปหาเองแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหสตัน
ต้องไปหาเองแล้วเย็ดแม่
โอ้โหดักก่อน
โอ้ ไอ้สัตว์ ตายเองดีกว่า เหี้ยเต่าไอ้สัตว์เต่า เหี้ยเต่า
Time and time again.
อ่า ได้
Come back here.
โอ้โหความแรงในการตี ไอ้เหี้ย นาโนนี่สปันเลย อ้าวได้ตัวอื่นมาแทน
อืมโคตรสวยเลยว่ะเอาไงต่อวะ เอาว่ะ
เอ้ย
เต่ามันดิเจนนะพี่มาเต่ามา เอาเจนเจนไป
นั่นแน่ โอ้ โอ้โหไซโคนสุดยอด
เอ้ยใครไปใครไปทำอะไรมันไว้ไอ้สัตว์
ไซโคนได้เยี่ยม
แต่คนที่เยี่ยมมาก ไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยแท้ไอ้เหี้ยแท้อดแดก
กูดักมัน โอ้ เข้ามาในตี
ไอ้เหี้ย
เป็นไงซ่า สนุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยกู แน่ อ้าว โอ้โห อ่าจบไปแล้วครับสำหรับพี่โอ เดี๋ยวซ้อมทีมนะบ๊ายบาย ซ้อมทีมก่อน